ที่ได้บอกกอกเป็นอย่างเฮ้อ หัวแบบผู้เฒ่าไปเลย เป็นอย่างผู้เฒ่าผู้แก่คือรักเมตตาข่อยข่อยเขาหาผู้ใหญ่เป็นคืออย่างนี้เจ้าจะมาย่านเดี๋ยวมาอันนั้นอันนี้ เฮ้ย ตีดากได้นี่หยิกก้นซะบอ อัน ตาบนแม่พี่น้องข่อยเพิ่งตื่นนอนข่อยนอนสื่อข่อยบ่ได้นอนมื้อเช้านี่ข่อย ข่อยตื่นเช้า ข่อยก็เลยนอน ไปเลย ข่อยนอนบัดเนียน ข่อยตื่นนาฬิกาปลุกสองเที่ยข่อยก็ลุกขึ้น มาโยงมาย่างมาโยงมาย่าง แต่ผมยังไม่ได้ จริงๆแล้วผมไม่ค่อยได้เจอคุณพ่อสมรักมากสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้เจอ ไปเจอคุณแม่พ่อพ่อแกไม่ค่อยอยู่บ้าน เจอล่าสุดก็งานวันเกิดเบสอะ ก็คุยกันเออพ่อมาขอนแก่นไหมนี่นู่น ครับพ่อมากอะ เออเด้อมาเด้อมาเจอกันเด้ออย่างเงี้ยผมก็ได้บอกแค่เที่ยง เป็นหมู่กัน support กัน ว่าจะเป็นกรณีใดดีที่สุดพี่น้อง ส่งเสริมกันตัว อันนี้ก็ได้เขาใหญ่แล้วเขาต้องรู้จัก เด็กน้อยส่งเสริมกัน มีความที่ดีต่อกัน ฮักกันแพงกัน เขาก็บ่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อยหลาย แต่เขาทำมาหากินก็พอแห้งแล้ว พี่น้อง พอแรงแล้ว เทิงขายบัตรกับพองกับพี่น้องขายตัวออนไลน์ ขายตัวออนไลน์ อืม ขออนุญาตขายบัตรออนไลน์นะครับ พร้อมจ้านัตตี้อยู่ไหนจ้ารอบนรถนะจ๊ะเตรียมตัวไปงานจ้าโอ้ฟ้าคือคึมวะ อะไร บอสชินจังตั้งเวทีรอแล้วเด้อจังหวะ จังหวะหันหลังโอเค เตรียมตัวไปงานจ้า เอ้า ปลดล็อกพระหน่อยปลดล็อก อุ้ยลืมสลับแอคไปนะ ฮะ แมน จ้าถ่ายได้จ้ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ นัดจี้ไปใส่ ไปจ้าไม่แซมไปที่หลังเปล่า
ไปจ้าเดี๋ยวจะตามไป
อยากใส่รองเท้าแล้ว
เอาไปเอกสารมาอะไรเส้น
นี่แหละ
อยากใส่รองเท้าแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่รองเท้าส่งซักกัน
ตรีฝากนี้หน่อยจ้า
จะไปเยี่ยวก่อนแป๊บนึง
พี่น้องเอ้ยข่อย
อ๋อไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดจ้า มันได้เกี่ยวแฟอยู่มือนี่
นี่ไงไปอเมซอน
ไม่ใช่จะไปอะไรเซอร์ไพรส์อะไร ไปดูเพจบนเพจเลยสิ ป๊าบ
เซ็นบาง
อันนี้แบบพรีเมียมหนึ่งต่อหนึ่ง
คืออะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้
ของอ่า ที่ ของแพทนะเขาขอทำเบิกจ่ายสิบห้าวันนะ
โอ้ย ไม่ได้ค่ะ
เออแต่ยังไม่ตอบนะ
ไม่เอา
เพราะว่าแบบราคาตอบกับ
มันฟินแหง
คือออกซื้อออกซื้อแต่สดนะเธอ
ฟินแหงฉันอยู่ไหน
ให้แซนก็ซื้อหน่อยสิ
ถามว่าไม่จะได้สื่อตัว
ฝากถึงลูกค้าที่จะมาแล้วที่ห้างด้วยนะครับต้องจ่ายเงินสดนะไม่มีเบิกจ่ายนะจ๊ะ มันไม่เบิกจ่ายด้วยจ้า
อืมไม่กิน
อาตี้อันนี้จ้า
นักร้องออกจากคนไปสมัครเขานะ
นี่ก็จะ
ไม่มีใครออกจ้า
อันนี้เอาตามไปเองจ้า
ไม่มีใครออกนะจ๊ะ เบสมายังไงอ่ะเบสไปยังไงอ่ะนะที่
เป็นมันถีบเลือดไปงานเลย
หรอ
กับเพื่อนเพื่อนมัน แก๊งสปปลาว
เมื่อคืนนี่กูด่าอย่างมันแน่วะ
ไม่ได้ด่ามัน
โทรหาบักเบนบ่หรือไผโทรหาบักเบน
จะมี
ฉันก็เลยด่าว่า มึงคือสิล่าคาแน่แท้ มึงล่าแบบกันหมื่นหนึ่งสองหมื่นกูก็บ่ว่าหยัง ก็เลยขอโทษครับบอกก็เลยฟังมากที
อืม
คิวไม่ยาวครับแต่ว่าเป็นช่วงกลางวันครับ
ข้างหลัง
ทะเบียนไม่ได้เหรอ
ข้างหลังใส่ไม่ได้กรอบป้ายมันใหญ่กว่า
ไม่ก็เอาปกติสิ
ก็ปกติสุดแล้วบัดนี้ แค่ทะเบียน
บอสคือบอสต้องเอาบอสต้องเอากรอบแต่ไม่เอากรอบมันไหม
กรอบมันก็ใส่ไม่ได้
ทะเบียนมันใหญ่กว่าเหรอหรือตรง
กรอบอะไรใส่ไม่ได้สักอย่างเลยนอกจากจะเอาทะเบียนเปล่าๆแปะเข้าไป
อ๋อ
อ๋อ
ก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอรถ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 
เหมือนรถสปอร์ต
ก็แบบติดกาวเอา กาวไอ้
เอาแล้วเธอไม่ใส่กรอบมันจะสวยไหม
กาวสามเอ็ม
ส่วนใหญ่พวกรถ
รถพี่นกก็มีใส่กรอบสักอันดิ
รถสปอร์ตรถอ่าอะไรนะเขาเป็นแบบนี้
เขาจะติดกาวสามเอ็ม
เราเอาเลย
แต่
แต่อยู่ในกรอบที่ลุยหนังไว้ยังอยู่อยู่แต่ว่าทะเบียน
สาวเอ็มไม่อยู่นะตัวนี้เอ้ย
อยู่แบบรถแพงๆเขาบอกว่าอยู่ช่าง
แล้วทำไมต้องใส่อ่ะแล้วเป็นอย่างเขาต้องใส่
คันอันนี้เอาคันอันนี้เอาไม่ได้บอกริสเอาไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
ทำไมทำไมต้องใส่อ่ะ
เอาข้างหลังมันต้องใส่อะไร
ฝาฟินแห้ง
ไม่ทะเบียนไอ้ทะเบียนมันใส่ไม่ได้หรอ
ทะเบียนข้างหน้าใส่ได้แต่ข้างหลังใส่ไม่ได้นะ
เอาแล้วเขาเอาแบบเอาแบบยังไงวะงง
เป็นหลัก
แล้วยี่ห้ออื่นเด เรียนรู้ไปไปศึกษาไป
เป็นรูหมดแล้ว
งั้นก็เอาไปเข้าศูนย์เลยไปให้ศูนย์ทำให้
ศูนย์ก็บอกว่าถ้าไม่จอดแล้วป้ายทะเบียนก็ติดกาวเอา
อืม
แค่นั้นแหละ
ใช่ป่ะเจาะ
ไม่ไม่จอ
ถ้าติดกาวน่องสิมีการแห้งและน่องสิมีการลดหายนะ
จอมันจะไม่สวย
เอาเจาะแบบสวยงาม
แต่ว่ารถหนายมีแน่นอนคันคันเจอแบบ
ก็ยอมจอดไหมล่ะเป็นป้ายทะเบียน
เจาะแบบสวยงามมันได้อยู่
จะเป็นรู ท่าน้ำ
อ๋อทะเบียนก็จบเป็นรูเหรอ
เอ้า
แม่นทางจอมันก็เป็นรูเลย
ฝาสิ้นแห้งสิ
กูงงว่ะแล้วไม่มีไซส์พิเศษเหรอกรอบมันอ่ะ
กรอบมันก็คือ ถ้าใส่กรอบมันต้องใหญ่กว่าช่องข้างหลังแน่นอนนอกจากเป็นป้ายกรอบธรรมดา
มึงโทรไปหาเอ็มจีดูผู้เป็นคนคิด
มันน้อยกว่าตัวอย่างเลย ข้างหลังอ่ะ
คุณออฟฟ้าแฟนคุณด้วยครับ แม่จะไม่แก่แล้ว
เคลียร์ไปใส่นี่ มันก็เปิดโอ๊ะ ตรำตรา
ครับได้ครับครับโอเคไหมครับ
โอ้เงี้ยสิเลย
จะคิวเหรอบาทด้วย
ตอนนี้ จะสามสิบแล้วอีกไม่กี่หนึ่งคนอ่ะเขาเอาประมาณสองสามคิว
มันก็เลยเต็มตี
มันก็เลยจะเต็ม ไม่สิคุณ ใช่ครับ
เมเซ่คือโดดแห้งแท้ไปวิ่นอย่างมา
ไม่เอาของมาหาแบบ มีสักหมื่น
วิ่นหำหมอ
แล้วก็จ้างเราเข้าไปไลฟ์ตู้มเดียว
ใส่เงี้ยจ้ะ
นาตีมึงฝากงั้นหรอบ่
ฝากแล้วมีอัพสลิปอยู่นี่
เอา
เป็นใบ
บอสไม่ได้แต่งหน้าก็หล่อขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราจะขายบัตรกันไม่แซมตามไปใช่ไหมไปยังไงรถรถเลย
รถยูริ
โอ้โอ
ไม่ใช่ ไม่จะไปรถไฟ
ไป ดูด้วย ปากกาด้ามใหญ่มาก ไม่เลยล่ะอันเล็กๆหนึ่ง
อันนี้มันเล็กเกินกว่าที่จะใส่กรอบป้ายทะเบียนได้อะมันพอดีกับป้ายทะเบียนที่ไม่ต้องใส่กรอบเลย มันดัดแปลงใส่แบบเต็มพอดีแบบยัดเลย ถ้าใส่กรอบปุ๊บมันจะเลยมาอย่างนี้เลย
อืม
แต่ว่ามันมีรูให้เจาะก็คือเราสามารถติดกาวไว้หรือว่าเจาะป้ายทะเบียนก็ได้
ไอ้ก่อนมันจะทำ
นี่ข้างในเนี่ยมันจะ
กูงงว่ะ
ทีนี้ใส่ได้อยู่
ไอ้โทรไปถาม เอ็ม จี ก่อน ทำไมถึงไม่ได้ ขออนุญาตขายบัตรนะครับ กำลังจะไปงานวันนี้ ไม่ได้เกี่ยวแฟอยู่ พูดเร็วเกินไป
มาส่งเก็บไว้แถวนี้เลย
จะพูดให้ช้าขึ้น อะไรอ่ะ
สลิปเงินฝาก หักหนึ่งร้อย
ฮอสฮอสหนึ่งบอ ฮอหนึ่งสอง
หนึ่งกว่าหักร้อยสี่สิบบาทค่าธรรมเนียม
เออ น้องเหลือง รถเดินทางมาชั่วโมงหนึ่งครับไม่ไกลครับ
บ้านไผ่นี่
ฮะ
เลยบ้านไผ่ไปหนึ่ง
เอาจริงดิ คือคือคืมฟรา คืมไฟ คืมฟราคืมไฟวันนี้ชมฟรีนะครับ หน้างานชมฟรีคนจะรายอยู่ ขอลิงก์โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดให้นะครับสักครู่ ผมจะปักหมุดให้ เดี๋ยวนะ มันอย่างนั้นกับทีมเจ้าภาพ เจ้าภาพเจ้าศรัทธา ปักหมุดให้ก่อนนะครับ แม่แซมตามมาใช่ครับแม่แซมไปซื้อของกับ หมดขึ้นหรือยังครับ โอเค ส่งลิงก์ให้เองนะครับวันนี้ขออนุญาตส่งลิงก์ ถูกไหมจ๊ะ มา วันนี้ใครจะซื้อบัตรกลุ่มปิดครับขออนุญาตขายบัตรกลุ่มปิด แบบขายเองนะครับบอบบี้ส่งลิงก์เองส่งรูปเอง รับชมวันนี้นะครับ รับชมมือนี คืนนี้เต็มวง เป็นวันแรกของการออกเดินเดินออกเดินสายเดินทัวร์ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ คือวันที่ เริ่มขายตัวแล้วนะทุกคน เอาที่เปิดไฟขนาดเท่าไหร่เนี่ยไม่มีขาว เริ่มปฏิบัติการขายบัตรก่อน หางานหนาข้ามกันไปหน่อย โอ้ยไฟ อี พี นี้ดูดูได้หนึ่งวันนะครับเพราะเป็นเป็น อี พี เจ้าภาพพิเศษนะครับเป็นรอบพิเศษ ดูได้หนึ่งวันข่อยก็ส่งลิงก์พี่น้องส่งแต่มื้อเช้ามื้อเช้าส่งตั้งแต่เก้าโมง ส่งลิงก์รัวๆอเมซอนเลยเด้อ อามาเซียอเมซอน
ครับครับ
เออ นี่เดี๋ยวตัว มาเลยมาเลย ส่งลิงก์ส่งลิงก์ให้ที คุณนิตยา กวี นิตยากวี ขายบัตรครับกำลังจะเดินทางไปคอนเสิร์ตวงใหญ่นะครับเต็มวงนะจ๊ะที่รัก เต็มวงเต็มอย่างเด้อมันนี่เด้อ รับจากลาวรับชมจากลาวขอบคุณจ้าอุ๊ยอะไร โอมาเถิดนากะไรแม่มา เร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่ คนในทานึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไว้ว่าไอ ขออนุญาตส่งอีกหนึ่งใบคุณวรันคุณวรรณา แม่วรรณาจ๋าลูกส่งให้แล้วนะจ๋าลูกเองนะแม่นะ ลูกส่งรูปให้ก่อนนะปึ๊บปึ๊ม ตั้งวงเอาไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไร โอ้โหคนซื้อบัตรเป็นเก้าร้อยกว่าท่านเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบวกนะครับ ซื้อวันนั้นยังไม่ดูได้ดูอ๋อใครที่ซื้อวันนั้นใช่ไหมวันวันที่วันที่ผมไลฟ์สดอยู่ที่คาเฟ่ใช่ไหม ก็ไม่ต้องซื้ออีกไงมันเป็นรอบมันเป็นกลุ่มเดียวกันใครเข้ากลุ่ม พี พี หกสิบเอ็ดแล้วไม่ต้องซื้ออีกใครซื้อแล้วเมื่อประมาณวันที่แปดยี่สิบเก้าอ่ะ งานที่แปดยี่สิบเก้าที่สังขากับอะไรนะน้องหงอ่ะ ไม่ต้องซื้ออีกนะครับก็คือเข้ากลุ่มอันนั้นเลยอันอันเดียวกัน อันเดียวกันนะครับผม อันเดียวกัน ส่งสลิปมาเลยนะครับ รอส่งให้นะครับรอตรวจสลิปนะจ๊ะ คุ้มมากซื้อตอนเช้าเข้าเข้าไปได้รูปยูริกับบอส อันนั้นคือถ่ายสดๆตอนเช้าให้แฟนคลับดูเลยนะว่าเราแบบเออจริงๆเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย โอ้น่ารักมากพี่เมย์ พี่เมย์น่ารักมากพี่เมย์มาซื้อบัตรพี่เมย์น่ารักมาก พี่เมย์ตารักแห้งน่ารักมาก แจ้งสลิปเลยนะครับพี่ เร็วเร็วอย่าช้าเลยนะมันนานนะเย้ โอ้โหพี่เมย์เร็วมาก เอาฝนคือตก เฮละห้าป่ะนี่
นี่ข้างหน้ามันก็แจ้งแล้ว
บอก ทั่วกับชิจังก่อน โทษมากกับว่ารับโทษไปกับว่ารับ ห่อใส่ละพี่ไปที่ห้องน่ะจ้า
ฮัลโหลครับบอส เออฉากกลางกันนะสีแล้วแล้ว
เออเป็นรูปเป็นร่างไปจะเปอร์เซ็นต์แล้วแปดสิบไป
อันนี้ก็สองเก้าหาโมงครึ่งครับบอส
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไป
ว่าเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแล้ววะ
โอ้มึงก็หายปากกาว่าแปดสิบตัวมึงต้องมาขึ้นแปดสิบแปดสองดอก
ว่าเป็นแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแล้ววะ
เอ
พอแล้วพักเบรกมากินข้าวเสร็จปีกไก่มากิน
อ ข้างหลัง เออเออกูอุ่นใจละจอขึ้นแล้วต้นไหนนั่นบ่มันจอ แอล อี ดี บ่นั่นน่ะ
ครับ อะไรครับ
จอขึ้นแล้วนั่นบ่
คือแล้วมันเมื่อกี้เอฉากกลางมันเบี้ยวก็เลยไปบอกเขาดึงขึ้นให้มันเบี้ยว
เอ อ
เบรก
อันมันเป็นสเต็ปสเต็ปใหญ่บ่นี่อ๋ออ๋อโอเค
อันนี้ได้ที่ไงครับ
อืม น้องหงเอ็นอันนี้บอกไม่อันปากทองใช่บ่นี่
กำลัง
ไม่ใส่ปากทองใช่บ่
แมนครับปากตรงใช่ แมนครับปากตรงใช่
เบิ่งไฟซองฉากดีๆได้ล่ะอึมขึ้นมาได้ดีเมื่ออย่างงานจะพางานพี่มาหาเขาได้งานเพิ่ม
ได้ได้ได้เดี๋ยวเสีย ได้ได้ครับได้เดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียไฟส่องสางครับเพิ่ม
พี่น้องกำลัง มันหู้จงพวงหลายบ่
อันนี้ครับ
หู้จงพวงหลายบ่
บ่หลายบ่หลายเดี๋ยวเดี๋ยวผ่าเดี๋ยวผ่าติดใส่ที่เจ้าครับ
โอเคจ้า เอาสวยๆเด้อ ไปแล้วพี่น้อง ชิมจัง ไปตะบายแบบปั่นผู้จัดการบัวไปตะแปดไปตะแปดเก้าโมง ยานไปที่บัวแล้ว แอดมินทำไมไม่เปลี่ยนชื่อกลุ่มจ๊ะ ส่งหวยแฟนคลับกันพี่น้อง มากำส่งรูปให้แฟนคลับ ขายบัตรจริงไหมนี่ตัวจริงไหมนี่จังสินะพี่น้องก็เชเซลฟี่เช่นอย่างตา เพชรนนตุ่นวันนี้ได้ดูแน่นอนนะครับใครคิดถึงเพชรนนตุ่น
เอาละครับอย่าลืมนะครับวันที่ห้านะครับดูไลฟ์สดนะครับ
บิ๊กบีบีแฟน บีบีแฟนเดย์
อ้าวครับขอเข้าใหม่นะ
เอาเลยพูดเลย
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับเอาละครับวันที่ห้านะครับอย่าลืมครับแฟนคลับ บิ๊กกับเบสครับบีบี แฟนเบสแฟน
แฟนเดย์
แฟนดีไหม เอออย่าลืมนะครับวันที่ห้าไลฟ์สดครับ ลูกค้ามากมายจองคิวแน่นเต็มแล้วครับไปในโอ้สนุกแน่นอน
พ่อจะไปไหม
สนุกหวานฉ่ำเจอผมด้วยครับ เจอไปกวน
ไปจับเวลา
ครับ
บิ๊กบีบีแฟน แฟน เอาเลยพูดเลย
นะครับวันที่ห้านะครับ
ค่ะกดได้เลยนะ